ถ้าน้ำทะเลหายไป1วัน โลกจะเป็นแบบนี้ ลองจินตนาการดูนะคะว่า ถ้าพรุ่งนี้คุณตื่นมา แล้วโลกใบนี้ไม่มีเสียงคลื่นอีกต่อไป ไม่มีทะเล ไม่มีมหาสมุทร ไม่มีน้ำสีฟ้าที่เราเคยเห็นมาตลอดชีวิต น้ำทะเลทั้งหมดบนโลกหายไป เป็นเวลาเพียง1วัน สิ่งแรกที่มนุษย์จะสังเกตเห็น ไม่ใช่แค่ภาพที่สวยงาม แต่คือความเงียบ ท่าเรือทั่วโลกจะกลายเป็นพื้นดินแห้ง เรือสินค้าขนาดยักษ์จะจอดนิ่งอยู่กลางทะเล เหมือนถูกหยุดเวลาไว้ ชายหาดที่เคยเต็มไปด้วยผู้คน จะกลายเป็นพื้นดินแตกระแหง ทอดยาวสุดสายตา แต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดอยู่ลึกลงไปกว่านั้น ก้นมหาสมุทรซึ่งปกติถูกซ่อนใต้ผิวน้ำลึกหลายกิโลเมตร จะถูกเปิดเผยเป็นครั้งแรก ภูเขาใต้น้ำ รอยแยกขนาดมหึมา และหลุมที่ลึกกว่าภูเขาเอเวอเรสต์สูง จะปรากฏต่อสายตามนุษย์ นี่คือภูมิประเทศของโลกที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน แต่ความมหัศจรรย์นี้จะอยู่ได้ไม่นาน เพราะในไม่กี่นาทีแรก สิ่งมีชีวิตในทะเลจะเริ่มตายอย่างรวดเร็ว ปลา วาฬ แพลงก์ตอน ปะการัง สิ่งมีชีวิตกว่า 90% ของระบบนิเวศ ไม่สามารถอยู่รอดนอกน้ำได้ เสียงของชีวิตในทะเลจะเงียบลงพร้อมกันทั้งโลก และเมื่อทะเลหายไป โลกจะเริ่มสูญเสียสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง โดยที่มนุษย์แทบไม่เคยนึกถึง การควบคุมอุณหภูมิ ทะเลทำหน้าที่เหมือนเครื่องปรับอากาศของโลก มันดูดซับความร้อนจากดวงอาทิตย์ แล้วค่อยๆกระจายมันอย่างสมดุล เมื่อทะเลหายไป พื้นโลกจะร้อนขึ้นเร็วผิดปกติ กลางวัน อุณหภูมิอาจพุ่งสูงหลายสิบองศา กลางคืน ความร้อนจะหายไปอย่างรวดเร็ว ทำให้อากาศหนาวจัด โลกเริ่มมีสภาพอากาศคล้ายกับดาวเคราะห์ที่ไม่มีน้ำ ลมจะแรงขึ้น พายุจะเกิดในรูปแบบที่คาดเดาไม่ได้ รูปแบบอากาศที่มนุษย์เคยคุ้นเคย จะพังทลายลงภายในวันเดียว แต่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆใต้เท้าเรา แรงกดมหาศาลจากน้ำทะเลที่เคยถ่วงก้นมหาสมุทรไว้ ได้หายไป พื้นโลกใต้ทะเลจะเริ่มคลายแรงดัน ภูเขาไฟใต้น้ำหลายร้อยแห่งมีโอกาสปะทุพร้อมกัน แผ่นเปลือกโลกจะเคลื่อนไหวมากขึ้น เกิดแผ่นดินไหวในจุดที่ไม่เคยมีมาก่อน แม้จะเป็นเพียง 24 ชั่วโมง แต่โลกกำลังเปลี่ยนไปในแบบที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ทันที และแล้วครบ1วัน น้ำทะเลกลับมา มหาสมุทรเริ่มไหลกลับเข้าสู่ร่องลึก ด้วยพลังมหาศาล คล้ายกับการรีเซ็ตโลกทั้งใบ แต่สิ่งที่กลับมาไม่ใช่โลกใบเดิม ซากสิ่งมีชีวิตจำนวนมหาศาล จะเปลี่ยนสมดุลของน้ำทะเล ระบบนิเวศต้องใช้เวลาหลายร้อยปีในการฟื้นฟู มนุษย์อาจรอด แต่โลกจะบอบช้ำ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะเพียงทะเลหายไปแค่วันเดียว บางทีสิ่งที่เรามองว่าอยู่ตรงนั้นตลอดไป อาจเป็นสิ่งที่เปราะบางที่สุด และทะเลไม่ใช่แค่ผืนน้ำ แต่มันคือลมหายใจของโลกทั้งใบ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฟียด้วยนะคะ